สบายดีสบายดีทุกคนอยกับซองมันตาพากินผ้าม่วนเด้ออ่ะสบายดีปีใหม่นะสบายดีปีใหม่เลยทุกคนเด้ออ่ะทุกคนมันตาสิพามากินคือเกาจ้าปีใหม่ก็กินได้นะกินสลองปีใหม่เ้อทุกคนเด้อมันเน่มันตาผ้ามากินอันต่ำอีกแล้วมันนี่ผ้ามากินต่ำจ้าทุกคนมันนี่ต่ำอันนั้นเด้อต่ำตกุ้งเด้อ ตำตกุ้งใส่ข้าวปุ้นจ้ามามามากินต้นฮัปปีใหม่นะทุกคนเนาะมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆยั่วๆสวๆเจใจน้ำกันมาเด้อสบายดีปีใหม่สบายดีสบายดีปีใหม่มาเด้อมาเด้อเน่เห็นบอกสวทเนาะอันนี้เ yeah. e. ป็นเสื้อสบายดีปีใหม่ โซซาในเด้นเด้อทุกคนเด้อลูล่ามาเฮาไส้เบนตาอีกเนาะลูล่ามาเฮามาอาไส้เบนตากินตำส้มดามันะี่เนาะฮัลโหล,โหลมามามา,มากินตำข้าวปุ้นต้อนฮับปีใหม่ใส่กุง้งนิดนิดคิดนานๆนมาเด้อมาเด้อเมื่อวานไส้เบนตากินเด้อแบบแบบไฮโซในนึงเนาะมันี่เน,นานแบบแบบนนะนนะต้อนฮับปีใหม่เนาะมา มาเด้มาเด้กินรุวมกันเลยมาโอเคก่อนสกินก็อยเริ่มกดซับสไครต์ให้มนตาเด้อเ,เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะโอ้เห็นหุงอยู่บนนอวันนี้เห็นหุงอยู่บนนอซาห็นาตากินแบบลูลาฮนะมาเดยมาเด้นี่กุ้งของเฮาลวกกุ้งกุ้งลวกแล้ววันนี้เนาะกินกุ้งลวกเยอะๆจ้าื้อนี้วันที่สิบห้าทุกคน มื่อวันที่สิบห้าปีใหม่มือนที่สองเนาะกินหลวกกุ้งแล้วก็ิเบ่นลงน้ำซองเด้อทุกคนเด้ะมื่อนี้ก็สิไปสลองกินซุ้มกินยาง,ยงนะด้วยอันแคบน้ำซองนมูนะกินกรนเด้อเมื่อันนี้อมเปียกนะมือันนี้เนาะมือันนี้มันตารผอมเปียกจ้าตอนฮับปีใหม่ สงการเนาะสงการปีใหม่หืมจะปีกแล้วืมต่ำใส่กุงก้งกุ้งหวานกุ้งหวานขนาดเนาะ xem ừ, mà hmm เวนตากรซ่อนเป็นตกเนาะเวนตาเนาะไ่เห็นหุงปันใดแค่ปีลีโอ้หอนหอนมันนีหอนไรมึงเนี่ย หอนท่ามหอนค่กินหน,น้าไมเลยท่านจาบอกอทั้งเผ็ดทั้งหอนตับแป๊กบ้านี้เลย <c oughs> อ๋แสบธนาดโดยทุกคนมากินน้มนตาก,นก,นกินแล้วก็ไปเที่ยวเนะกินแล้วก็ไปเที่ยวบุญปีใหม่นะ Hmm. Ah, sabda ini hmm 嗯嗯。Mm. Mm. ็กกัาโอ้ยมันตางน้เนุืมมันแซ่บได้ใจมตอนตายเลย พ่อทุกคนสุดยอดคมแซ่บเนาะนะ,ะเคียงอับตับหิวข้าวแห้งเนาะเอาโอเคเด้อทุกคนเด้อมากินพ่อคำอป้าคำข้อนะเริ่มกดซับสไครต์มันตา่าเยเด้อสำหรับวันนี้สบายดีมันตาสิไปเที่ยวกันเด้อไปเที่ยวตอนฮนะับปีใหม่นอนเอาโอเคทุกคนบายบายเจอกันในคลิปหน้าอ่ะ